อ่ะสวัสดีครับวันนี้ก็จากเราไปเที่ยวไอ้นะหุบเสือโหนกมานะตอนนี้เราก็หาที่นอนที่ใหม่พอดีลาได้เพิ่มนะประมาณนี้ก็ตอนนี้คือหาที่นอนไม่ได้ไป อ่าวอะไรนะพี่ อ่าวอะไรนะ
เอ่ออะไรนะ เอากระเสียว
กระเสียวมันมันคือมันมันไม่ใช่อ่ะนะที่มันไม่ใช่เราเลยจะได้จะไปพุเตยนะครับอาอุทยานแห่งชาติพุเตยนะครับว่าจะไปแต้มอุทยานจะไปนอนที่นู่นหน่อยนะว่าจะได้นอนหรือเปล่างานเดี๋ยวก็ไปดูกันนะครับก็ไปดูกันเลยถึงจุดนู่นเลยนะอุทยานแห่งชาติพุเตยนะครับ อ่าตอนนี้ก็จากพุเตยนะครับฟาวครับพุเตยเขาไม่นอนเขาบอกพื้นที่เขาแฉะนะครับ พุเตยเสร็จปั๊บเราเราเราจะไปไหนนะพี่ตอนแรกจะไปอุทยานอะไรนะ จากพุเตย
ยานพุเตย
อ่า
รัตนโกสินทร์
รัตนโกสินทร์นะครับจะไปรัตนโกสินทร์ก็คือปุ๊บปุ๊บไปมา จังหวะไปโดนมือถือไปเอ่อไอ้มือไปโดนมือถือปั๊บมาเจอเลยเนี่ยบ้านไร่ชายทุ่งนะ
บ้านไร่ท้ายเขื่อน
เอาเหรอ
อะไรได้เขื่อนพี่
อ๋อไปเฮียกูติดร้านเหล้าเลยเจ้า ครับบ้านไร่ท้ายเขื่อนนะครับ อยู่ที่เขื่อนอะไรนะ ไอ้อะไรนะ
เขื่อน
เขื่อนอะไรกระเสียว
กระเสียวกระเสียว
กระเสียวพูดแบบชื่อไม่อยากจะพูดเลย นะครับก็เดี๋ยววิวรอบเดี๋ยวใช้ เครื่องบินเครื่องบินเล็กอะบ้านผมเล็กเรียกเดี๋ยวใช้โดรนบนบินดูวิวนะนะครับแล้วก็ไปดูนะแล้วก็เดี๋ยวไปดูที่กลางเต็นท์ก็อยู่ ตรงนู้นของผมนะนะครับมันเป็นที่แบบ เขามา ชมวิวอะวิวทัศน์อะประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวยืดสไลด์หน่อยประมาณนี้นะ
โหก็มาถ่ายพีกันตึมเลย
เออก็ นี่มามาเปลี่ยนที่นะประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้นะเดี๋ยวก็ ดูจากโดรนแล้วกันวิวบนรอบๆเป็นไงนะ
My heart rages around like an ocean in my head. I can almost feel you walking in the distance, but I know that it's not reality. If you are echoing around inside these parallel dimensions all alone, no, I'll find you in my dreams. I'll find you in my walking in the distance. Find you in my I can almost feel you walking in the distance, but I know that it's not reality.
นี่ครับ ดูจากมุมกล้องมุมโดรนแล้วมาดูแถวนี้บ้างนะก็ที่นี่ก็คือเขื่อนกระเจียวนะครับครับอำเภอด่านซ้ายจังหวัดสุพรรณบุรีนะ ก็ มา อีกที่นึงคือ อ่าเขื่อนนะไอ้เป็นบ้านไร่ไอ้ท้ายเขื่อนนะครับ ประมาณนี้มันจะมีสนามมอเตอร์คอร์สอยู่ข้างหลังด้วยนะครับ ก็วิวประมาณนี้ แจ่มๆนะครับมีลานกางเต็นท์นะครับมีบ้านพักนะครับราคา นะครับดูตามรูปได้เลยนะครับราคาเห็นเลยนะฮะตอนนี้เลย rate rate ราคาตามนี้นะครับ แล้วก็ ยังไงก็คือ แรกก็คือที่จากหุบสโนอังกับทริปนี้คือผมจะมาเที่ยว อันนี้ครับขึ้นเขากำแพงนะก็คือพายุเข้าแล้วตอนนี้อยากขึ้นมาคือลางามแล้วนะขึ้นไม่ได้ประมาณนี้ก็ อยู่แถวนี้ก็คือที่นี่ก็คือนะสิ่งที่บอกไปนะครับก็ไม่มีอะไรก็ สวยครับคือที่ปลอดภัยนะมีไฟมีอะไรด้วยสำหรับกางเต็นท์ได้มีบ้านพักราคาตามที่ลงไว้เลยนะ ก็ คลิปนี้ไม่ได้รีวิวไงเลยนะก็ดูตามโดนแล้วกันนะรีวิวเห็นแล้วหมดละก็ประมาณนี้นะครับก็ ที่ดีไหมดี work นะครับสวยนะครับก็เดี๋ยวจะถ่ายรูปลงให้ดูตอนจบท้ายว่ามันเป็นยังไงอะไรไงนะก็ สวยครับคุ้มครับ ประมาณนี้ อ้าวเมื่อกี้พอดีมีโทรศัพท์มาพอดีนะ ก็นี่ครับก็ เดี๋ยวผมมาถ่ายวิวให้ดูนะครับ ก็เมื่อกี้ก็ดูดวงกันไปแล้ว แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ก็คือยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับมีทริปหน้าทริปไหนก็จะไปอีกนะครับทริปเก่าทริปใหม่นะครับ ตอนนี้ก็คือทริปของอ่าหุบสนงนะสัญญากับน้องเป้นะครับ
เดี๋ยวจัดให้
อ่าสัญญากับน้องเป้ว่าทริปหน้านะว่าจะไปไหนกันนะ อย่าลืมน้องพี่จำได้เดี๋ยวพี่อัดช็อตที่เราสัญญาเกี่ยวก้อยกันไว้นะครับ ก็
ยังไงก็ได้แล้วแต่พี่เลย
ก็ที่นี่ก็เหมือนเหมือนจุดพักนะ ก่อนจะขึ้นอุทยานอะไรก็นี่หลาย ๆ ที่นะ ประมาณนี้ก็ถามว่า ก่อนมาฝนตกกลับไปก็ ไม่มีเลยเลยนะ ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยกันนะครับ ครับ poothewall บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า
เด็ดรูปก่อน